ผู้หญิงคนนี้
เหี้ย เมื่อไหร่หน้าจะหายสิวทีเนี่ยไอสัตว์
ไม่ธรรมดา สมองแม่งไม่เต็ม
น่าเบื่อชิบหายเลย
แม่งบ้า
หมดเงินไปตั้งกี่บาทแล้วเนี่ย
แม่งคุยกับพัดลมรู้เรื่องด้วย
ควย แม่งไม่หายสักที
พัดลมมันก็คงจะตอบกลับว่า
โอ้ยเหี้ยหน้าเหี่ยว
มึงคุยกับกูอยู่ทุกวันเนี่ย
เบื่อชิบหายเลย
มึงไม่เหม็นน้ำลายตัวเองเหรอวะ
เหี้ยทำคลายเครียดเลยสัตว์เอ้ย เย็ดเป็ดเหี้ย
นั่งบ่นนั่งแพร่มอะไรของมึงเนี่ย
ทีนี้นะ เราคุยกันรู้เรื่องแสดงว่าเราคุยกันรู้เรื่องอะไร
ก็ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งช่วงนี้แม่งน่าเบื่อ
ทำความสะอาดอย่างดีตลอด
เบื่อชิบหาย
เพื่อ
สมองตันไปหมดแล้วเนี่ย
คนเหี้ยอะไรคุยกับพัดลมเอง คนเดียวก็รู้เรื่องเว้ย
วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรถอนลมหายใจทิ้งไปวันๆทำงานไปกี่ที่แม่งก็ไม่รับไอ้เหี้ย
วิธีคลายเครียดแบบใหม่ใช่ไหม ไหนบอกสิ
เงินก็เข้าเหมือนเยี่ยวมดเลยไอ้สัตว์ หาเงินมาได้กูก็หมดไปกับหน้ากูเนี่ย เบื่อชิบหายเลยเนี่ย ซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่มาเยอะแยะไอ้เหี้ยใช้แป๊บแป๊บแม่งก็แพ้ทั้งกินทั้งทาทั้งล้างทั้งควยก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด มันน่าเบื่อเว้ย เอายังไงกับชีวิตต่อไปดีวะเนี่ยควยเอ้ยเพื่อนรัก เราอุตส่าห์เช็ดนายอย่างดี เราก็อยู่ร่วมกันมาตั้ง15 ปีนะมึงก็ยังไม่เจ๊งอีกเนาะ เฮ้อ เมื่อไหร่จะสิ้นเดือนวะเนี่ย ออกไปข้างนอกก็ออกไม่ได้เฮียไม่มีตังค์ควย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากูจะมีพัดลมทำไมเยอะแยะวะ ตัวนี้เวลาบอกว่าอาบน้ำออกมาเสร็จ ก็เป่าหัวกับตัวนี้แหละ ตัวนี้เวลานอนก็จะเปิดตัวนี้ เวลานั่งทำงานดูหนังกูก็จะเปิดตัวนี้แหละ ประหยัดไฟเบอร์5พับผ่าไอสัตว์